รัสเซียยูเครนสู้กันแบบไม่มีแผ่วเลยนะครับ ล่าสุดนี้ยูเครนได้ส่งฝูงโดรนไปโจมตีใส่เมืองคาซาน ซึ่งลึกเข้าไปจากชายแดนประมาณ 1,000 กว่ากิโลเมตร เกิดอะไรขึ้น MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 67 ที่ผ่านมา ยูเครนได้มีการส่งโดรน 8 ลำครับ เข้าไปโจมตีใส่เมืองคาซาน ซึ่งเป็นหนึ่งในเมืองสำคัญทางด้านเศรษฐกิจและการเงินของรัสเซีย แล้วดูจากแผนที่นะครับ เมืองนี้เนี่ยอยู่ลึกเข้ามายังแผ่นดินของรัสเซีย แล้วก็อยู่ห่างจากพรมแดนประมาณ 1,379 กิโลเมตรเลยนะครับ ซึ่งลึกมากๆ แต่ปรากฏว่าโดรนของยูเครนสามารถส่งไปจนถึงเมืองคาซาน แล้วโจมตีเมืองคาซานได้ แล้วก็มีภาพที่ออกมาก็คือโดรน2ลำเนี่ยได้พุ่งเข้าไปชนกับอาคาร2แห่ง แล้วภาพที่ออกมานั้นบางคนก็เปรียบเทียบนะครับละม้ายคล้ายคลึงกับกรณีของเหตุการณ์ในวันของสหรัฐ ที่มีกลุ่มอัลกออิดะที่เป็นกลุ่มก่อการร้าย ได้จี้เครื่องบิน แล้วก็บังคับเครื่องบิน ให้พุ่งชนใส่ตึกแฝด World Trade Center ซะด้วยซ้ำครับ แต่จากเหตุการณ์ในครั้งนี้สื่อรัสเซียระบุว่าไม่มีผู้เสียชีวิตหรือว่าบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือมีการวิเคราะห์ต่อไปว่ายูเครนนั้นต้องการแสดงแสนยานุภาพศักยภาพหรือเปล่า ว่าเขาสามารถส่งโดรนไปโจมตีจุดไหนของรัสเซียก็ได้ เนื่องจากเมืองคาซานนั้น คืออยู่ห่างจากกรุงมอสโกประมาณ 700 กิโลเมตร แล้วก็อยู่ลึกจากบริเวณพรมแดนไป 1,379 กิโลเมตร รวมถึงยูเครนอาจจะต้องการแก้แค้นรัสเซียหลังจาก 1 วันก่อนหน้านั้น คือวันที่ 20 ธันวาคม 67 รัสเซียได้มีการระดมยิงขีปนาวุธชุดใหญ่ใส่เมืองหลวงของยูเครนนั่นก็คือกรุงเคียฟนะครับ ก่อนหน้านั้นอีก 1 วัน ทางผู้นำของรัสเซีย ประธานาธิบดีปูตินก็มีการแถลงข่าวแบบมาราธอนยาวนาน 4 ชั่วโมง แล้วปูตินด้านหนึ่งแม้จะมีการระบุว่าพร้อมเจรจากับโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีของสหรัฐ แต่ขณะเดียวกันก็มีการท้าทายชาติตะวันตกให้มาดวลขีปนาวุธกันนะครับ คือให้ชาติตะวันตกเลือกมาเลย ต้องการจะปกป้องพื้นที่ไหนเมืองใด แล้วเอาระบบป้องกันไปทางอากาศเนี่ยมาติดตั้งเอาไว้ แล้วเดี๋ยวทางรัสเซียจะยิงขีปนาวุธพิสัยกลางความเร็วเหนือเสียง นั่นก็คือ Oreshnik ไปใส่ ดูซิว่าจะสามารถปกป้องเมืองนั้นจาก Oreshnik ได้หรือไม่ เพราะผู้นำของรัสเซียมีความมั่นใจในแสนยานุภาพของขีปนาวุธ Oreshnik ว่าไม่มีอาวุธชนิดไหนในโลกจะสามารถต้านทานได้นะครับ แล้วจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระลอกล่าสุดนี้เดี๋ยวจับตาดูให้ดีนะครับ ว่ารัสเซียจะมีการตอบโต้โดรนของทางยูเครนอย่างไร จะเป็นการใช้ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง Oreshnik อีกหรือไม่ แล้วจะเล็งเป้าหมายไปที่จุดไหน อีกด้านหนึ่งก็คือทูตของรัสเซียประจำ UN ครับออกมาระบุเอาไว้ว่า ตอนนี้ยูเครนเปรียบเสมือนเป็นเหมืองทองของบรรดาอุตสาหกรรมทหารของชาติตะวันตก ที่สามารถขายอาวุธได้ชุดใหญ่ จากการที่ชาติตะวันตกสนับสนุนยูเครน แล้วก็ทำให้การสู้รบศึกสงครามมันยืดเยื้อไปอีกนะครับ เพื่อนๆล่ะครับมีมุมมองอย่างไรบ้าง ก่อนที่จะมีการเจรจาปรากฏว่าคู่ขัดแย้งรัสเซียยูเครน ยังคงพยายามช่วงชิงความได้เปรียบในสมรภูมิการสู้รบกันอยู่เลย แล้วแบบนี้การเจรจาจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ บอกเล่าแลกเปลี่ยนมุมมองเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ